ในอาจารย์ไปพวกเราทุกคนก็รู้จัก คร่ำวอดอย่างที่ท่านอาจารย์ภูริได้พูดไปนะครับว่า ในประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยบางทีนะครับผมต้องขออนุญาตขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งวิทยา
ประเทศไทยก็มีบทบาทอย่างสำคัญในการทูตพหุภาคีก็คือก่อตั้ง สมาคมอาเซียนขึ้นนะครับหรือถ้าจะมองย้อนกลับไปให้นานไปกว่านั้นนะครับ6ทศวรรษนะครับก็คือ60ปีที่แล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเราก็ได้เป็นประธานของสมัชชาทั่วไปของสหประชาชาติ
เรียกว่า เป็นการทูตพหุภาคี อย่างถาวร แห่งแรกของโลกนะซึ่งก่อตั้งขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ได้เป็นสมาชิกของ สมาคมสันนิบาตชาตินะแล้วก็ มีนักวิชาการ เขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเกี่ยวกับบทบาทของไทยในสันนิบาตชาติเนี่ยเป็นหนังสือที่มีประโยชน์มากนะชื่อไซแอมซีโต้เนี่ยมีการตกลงกันว่าสำนักงานใหญ่ของซีโต้เนี่ย จะประชุม ที่จะก่อตั้งขึ้นจะเปิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับ
อยู่ของเวทีระหว่างประเทศหรือว่าพหุภาคี ในโลกนี้มันอยู่ที่เมืองไหนบ้างนะครับที่สำคัญก็คงจะมี4เมืองด้วยกันนะครับ3เมืองแรกก็เป็นเมืองสำคัญของสหประชาชาติคือนครนิวยอร์ก นครเจนีวาแล้วก็ที่กรุงเวียนนา ทั้ง3หน่วยงาน3เมืองนี้ก็มีหน่วยงานหลักๆของสหประชาชาติที่เวียนนาก็พิเศษนิดหนึ่ง คือมีหน่วยงานทางด้านปรมาณูเพื่อสันติด้วยกีฬาก็มีธนาคาร Asian Development Bank แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์พืชข้าวระหว่างประเทศใกล้กับ representation คือมีตัวแทนไปอยู่ที่นั่น มันก็สะท้อนว่าเรามี commitment มีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติ เมื่อเราเป็นคณะผู้แทนประจำหน่วยงานต่างๆเหล่านี้แล้ว ของสหประชาชาติหรือเครือข่าย เราก็มีพันธกรณีคือเราเป็นภาคีของอนุสัญญาข้อตกลงพิธีสารมีการแลกเปลี่ยนเสียงหรือว่าที่นั่งกัน นะครับอันนี้ก็ต้องประสานงานกันภายใน ที่กระทรวงต่างประเทศเป็นแกนกลางซะก่อนเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะให้บุคลากรของตนเองไปนั่งเป็นผู้อำนวยการ
ภาคีจะไม่ได้ลดความสัมพันธ์ไป แต่นับวันจะมากขึ้นและจะมีผลกระทบกับประเทศไทยมากขึ้น ตามที่มีผู้ยกตัวอย่างแล้วก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สหประชาชาติไม่ว่าจะเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเรื่องของประชาคมยุโรปมายุ่งกับเราเรื่อง IUU เรื่อง ICAO ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี่คือการเป็นศิลาซึ่งเป็นรัฐมนตรีในช่วงที่ไทยต่อสู้เรื่องปัญหากัมพูชานะครับด้วยความมุ่งมั่นของท่านนะครับในช่วงท้ายอาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามุ่งมั่นตรงไปหน่อยไม่พร้อมจะเปิดทำไมไม่หารือกับทาง ฮุนเซนเฮงสำริน ในพื้นที่ นะครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนและจนบัดนี้มันก็ยัง ไม่ค่อยแข็งแรงยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ถ้าไทย ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ผมคิดว่าเป็นตัวเล่นที่น่าสนใจสำหรับรัฐบาลในอนาคต